เรากลับมาต่อกับเกมนี้อีกหนึ่งครั้งครับผมกับเกมที่เกี่ยวข้องกับการขุดทุกคนวันนี้เรากลับมาพร้อมกับ ผมอยากจะมุดลงไปถึงใต้ดินให้ลึกที่สุดที่ทำได้ไปทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องพูดก่อนว่าคลิปนี้ผมอัดตอนทำซีนอักเสบนะครับฉะนั้นเสียงจะค่อนข้างแปลกๆไปนิดนึงแล้วก็อาจจะไม่ได้คลิปยาวขนาดนั้นพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา เดี๋ยวลองดูนะว่าลงท่าไหนจะไม่เจ็บ
ก่อนเริ่มคลิปกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและสนับสนุนผมง่ายๆเพียงแค่กดซื้อของผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ครับหรือสามารถกดสมัครสมาชิกและโดเนททิปมีโดยตรงได้นะครับ
โอ๊ย โอเค ตรงนี้ล่าสุดคือเราเจอถ้ำนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็รีบอัปเกรดให้เป็น drill นะฮะผมก็อยากรู้ว่า drill มันจะทำงานยังไงเหมือนกันแต่ต้องเก็บตังค์ก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติด เดี๋ยวนะผมขอเล็งก่อน ตรงนี้นะโลที่จุดกลางหัวพอดี ไอ้แง่งนี่คืออะไร เหมือนขุดเล่นนะอันเนี้ยเหมือนขุดเล่นนะ โอเคมาลงแล้ว เหมือนเดิมครับเราจะเน้นขุดเป็นวงกลมเฮ้ยผมอยากลองระเบิดลูกนึง ขอลอง แค่นี้ โอ้โหแค่นี้เหรอโอ้โหนึกว่าระเบิดจะดีจบแล้ว เมื่อไหร่จะเจอแร่ใหม่อ่ะ อย่างน้อยก็ขอทองได้ไหมมีไงทอง สแตคเฟรชั่นนักขุดทอง ตอนนี้คือแบตเราเหลือเยอะมากครับเราขุดชิวๆเลยแต่ว่าเราอยากได้ที่ดีกว่านี้ก็คือ อยากได้แบต ไม่ใช่ดิอยากได้สว่าน ตอนนี้ก็เลยได้แค่ขุดธรรมดาไปนะทุกคนหมุนรอบตัวไปค่อยๆหมุนไป ทองสวย สวยทอง silver เอาหมด ขอแค่ไม่ใช่หินโง่ๆก็พอ ขอแค่นี้แหละ ขอมากไปไหม เริ่มมืดแล้วอ่ะคุณ เดี๋ยวติดไฟให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอขุดเล่นไปก่อน ทอง แปลกปะขุดทุกอย่างอยู่ใต้ขาตัวเอง เอาใหม่ขุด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  โอเคมืดจริงมองไม่เห็น เอ้า อ๋อมันแตกได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ผมลองเคาะเล่นๆดูอยากรู้จะแตกแล้วเป็นไง หายไปเลยครับเสีย แย่เกิน ไม่มีอะไรเลยอะ ตอนนี้คือแบบเหมือนเก็บแร่เฉยอะ ไม่เจออะไรเลยเหรอแจ้งเตือนก็ไม่มีเหรอ โจะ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 ยกยกยก ไป เริ่มห่างไกลจากจุดศูนย์กลางไปเรื่อยๆนะ อิดอะโพรงครับ ไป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 ดูดูเจอโพรง โพรงอะไรอ่ะ โพรงอะไรไม่รู้อะแต่เห็นแร่นะอุ๊ยอ้าว ตรงนี้เคาะไม่ได้เหรอคืออะไรอะ ไม่รู้คืออะไรแต่ของเต็มครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นก่อนดีกว่า ไป เล็งทางขึ้น1 2 3แหวนบินทางตรงบินทางตรง โอ้ถึงอย่างปลอดภัย แปดเยอะนี่มันดีจังมัดเลยโอเคขั้นแรกเราขายของกันก่อน880 เหรียญครับ ถึงเวลาอัปเกรดเป็น drill แล้วปะ อัปเกรดเลย recharge ให้เรียบร้อยเติมเลือดครับผมซื้อ lamp ครับ2 อัน ไหนดูสิ จะดีสมชื่อหรือเปล่า drill เนี่ย แต่เราก็พยายามมาเยอะเหมือนกันเนี่ยเราขุดมาเยอะเหมือนกัน โอเค ไอ้ก้อนเมื่อกี้นี่คืออะไรอันเนี้ยสงสัย เหมือนเป็นผนังหินอะไรสักอย่างครับโอ้ โหขุดอย่างนี้เลยเหรอโคตรดีอะ โอ้โหสบายแล้วครับกดค้างได้เลย ชิลเลยทีนี้ โอ้แล้วขุดสวยด้วยประเด็นอ่ะ ผมอยากรู้ว่านี่คืออะไรอ่ะ หรือว่า ลอง ไม่ได้ เฮ้ย Object Detect ข้างบนหัวครับตรงนี้ ได้กุญแจมาหนึ่งดอกกุญแจอะไรอ่ะ หอ What the fuck is lava ดิ แบตเตอรี่โลชิบหายแล้ว ขุดเพลินว่ะคุณลืมดูเรื่องแบตเตอรี่ ขึ้นถึงปะเนี่ย โอเคมันแค่แจ้งเตือนโหเป็นโคตรกินแบตเลยครับไอ้สว่านเนี่ย โอ้โหได้ตังค์มานิดนึง แล้วแบตอันนี้ทำอะไรอ่ะ save ก่อน กุญแจทำอะไรได้อ่ะมันต้องไปเปิดกล่องสมบัติอะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ ไป เราเลิกอู้เลิกแวะระหว่างทางแล้วก็ขุดข้างๆกันได้แล้วทุกคนติดเลยวะ ไป มืด รอบนี้ลงของจริงครับขุด เหลวเป็นน้ำเลยดูดิ นี่คืออะไรอะข้างใน ทอง silver ทองอีกแล้วครับ ไปครับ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 ครับ ข้างล่างนี้มีของครับ โอ้สบายอ่ะคือแบบความเจริญนะคุณ อะอะไรอ่ะ เอา เดี๋ยวนะ อุ้ยร้อนร้อนตีนไหม เจอลาวาครับ เห็นบอกว่าระเบิดใช้ทำลายลาวาได้นะ แบตเตอรี่ต่ำ ขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึง ไม่มีแร่ให้เก็บกินเลยเหรอวะช่วงนี้แร่ต่ำมาก แร่น้อยเกิน โอเคเราลงเพิ่มไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเราขอขึ้นก่อนรอบหนึ่งไปเติมแบตก่อนครับ เจอลาวาต้องซื้อระเบิดมาทำลายลาวาใช่ไหมเนี่ย เห็นเขาเขียนนะครับว่าเดี๋ยวก่อนนะ ได้ตังค์มา300ก็ยังดีอย่างน้อยก็ได้ตังค่าแบตคืน อ่ะ มา ตรงไดนาไมต์เนี่ยเขาเขียนว่าใช้ไดนาไมต์ในการทำลายหินหรือ lava rock นะครับผมไม่สามารถทำลาย white rock ได้ โอเค แต่เขาลองดูซิว่าทำลายลาวาได้ใช่ไหมโอ้โหโคตรเด่นอะ ลาวาเด่นจัดโอ้ยเอ้ยลองดีๆเอ้ย มาลองดู ลองนะ วู้ ไปต่อได้ครับ ข้างล่างนี้มีของอยู่ทุกคน อะไรไม่รู้แต่มันขึ้นแจ้งเตือนอยู่ ไปลงไปเลยไปเลยลงเลยลงเลยลงเลย พูดไม่รู้เรื่องว่ะโทษที ตรงมาเนี่ย เริ่มไม่ตรงละเริ่มเบี้ยวๆไปเรื่อยๆ ตรงยัง แล้วหมุนค้างเลยได้ปะหมุนหมุนหมุนเป็นวงกลม ทอง หมุนเป็นวงกลมครับ มันแหว่งเป็นรูเลยถ้าขั้นต่อไปจะเป็นไงวะเนี่ย โอเคแต่งบ้านแล้วหน่อยหมุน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  แต่งบ้านนิดนึงครับไม่ใช่อะไรเพื่อความสวยงาม ตรงนี้คืออะไรครับ ขออนุญาต อะไรอะ แบตเตอรี่โล ไปไหนเนี่ย แบตเตอรี่โลแล้วอะได้นิดปะ ขึ้นครับขึ้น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  ไม่เสี่ยงดีกว่าคุณเดี๋ยวแบตหมดระหว่างทางจะซวย400กว่าเหรียญครับ โอเคตอนนี้เราอัปเกรด อัปเกรด inventory ได้แบตเตอรี่ได้ jetpack ได้แบตเตอรี่ไหม I am shovel 1,500 เหรียญได้เลยไม่รู้ว่า อัพแบตก่อนละกันเพราะว่า แม่งกินแบตสุดๆเลยครับ ต้องยอมรับตรงๆว่า สว่านมันดีจริงครับแต่ว่ามันกินแบตโหดมาก ไปลงต่อเลย อยากอัปเกรดสว่านต่ออ่ะ มันจะได้ว่าน่าจะขุดง่ายกว่านี้ นี่ก็ง่ายแล้วนะแต่ว่าต้องการความง่ายกว่านี้ แต่อย่างน้อยๆก็คือผมไม่ต้องกดจึกจึกจึกแล้วผมรักษาเมาส์ไปได้ดี อะไรอ่ะแพลตินัมครับของใหม่ฮะเหนือกว่าทองคือแพลตินัมว่ะจริงด้วยว่ะ ต่อไปเป็นอะไร emerald ต่อปะ ต่อด้วย diamond diamond เสร็จจะเป็น grandmaster ต้อง master ก่อนแล้วก็เป็น challenger อันสุดท้าย ชัวร์ ผมรู้ผมเรียนรู้มา แต่งบ้านนิดนึงนะผมหมุนรอบตัว จะได้แบบว่าลงสะดวกสะดวกสวยๆ แบตเยอะมาก คือแบตแบบ2เท่าอ่ะ ชิลเลยครับตอนนี้ โอ้ my god เจอลาวา โอเค เดี๋ยวมันโดนดูดนะฮะ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันโดนไฟเผา อะไรอะ silver โอ้โห silver อะไรสีนี่เชียว ผมจะไปตรงนี้อ่ะ คือผมจะไปไงประเด็นอ่ะ สวย คนจะไปอย่ามาขัด หืม เขาบอกว่าตรงชั้นนี้มีของอยู่ครับ อ๋อ นี่ไง ขุดมั่วๆเจอพอดีเลย ไหนคือประตูนะ อันนี้ใช่ไหม นี่ครับประตูอยู่นี่ เข้าไม่ได้ ฉันรู้แล้วว่าแกคือประตูฉันเข้าไม่ได้แป๊บนึง ได้ยัง ได้ยัง ยังอีกเหรอ แกนี่มันขัดขวางความเจริญชะมัด ได้ยัง ได้นะโอ้ยังอีกเหรอ ได้แล้วคุณ ไป ได้ไม้3แลม2เงินอีก524ครับ ขอบคุณครับ very good สุดๆ ออกไม่ได้ ติดอะไรวะ นี่เหรอ ติดเศษๆครับ ติดเศษเล็ก เศษเล็กเศษน้อย ดูจากเส้นทางแล้ว ตรงมาตรงนี้ ถูกแล้ว โอ้โห อีกแล้วอ่ะ เริ่มลึกเกินไปแล้ววะเนี่ย เริ่มเสียวๆ jetpack แล้ว ไม่มี teleport ขึ้นมาเลยเหรอ ไม่อยากบินขึ้นมาเองอ่ะ กลัว 690 ครับ ผมขอเก็บตังค์ทีเดียวเลยได้ปะเก็บตังค์ซื้อ drill เลยได้ปะ inventory jetpack ช่างแม่ง ได้ปะ ได้เลยเนอะ อยากได้ drill อันใหญ่ๆอ่ะ เบิ่มๆ โอ๊ย กูยืนบนอะไรเนี่ย จะบอกเลยว่าศัตรูที่อันตรายสุดของเราตอนนี้ไม่ใช่อะไรเลยเว้ย ไอ้ก้อนเศษเล็กๆที่เราขุดไม่หมดเนี่ยอันตรายสุดแล้ว เฮ้ยรูครับเจอโพรง โพรงอะไรอ่ะ อุ้ยแพลตินัมสวย ก่อนอื่นเลยนะ ก้อนเนี้ย ไม่พอใจอ่ะไม่ชอบเห็นแกเลยไปเลย สวย มืดจังอ่ะน่ากลัวอุ้ยอุ้ย อู้ diamond ครับจริงด้วย แร่โคตรเยอะ platinum diamond everything jingle bell เลยครับ ผมว่าเราเริ่มจะเข้าสู่โหมดคนรวยแล้ว rich man ต่อจาก diamond เป็นอะไรครับทุกคน ต่อจาก diamond นี่เลยครับต่อไปเป็นemerald ต่อ แล้วก็ไป อุ๊ย inventory full อ่ะโอ้ย inventory full นี่จบเลยนะ แต่งบ้านเล่นแล้วกันนะ เดี๋ยวเพิ่งเก็บอะไรนะ เดี๋ยวขึ้นไปเราได้ไอ้นี่ต่อนะครับเราได้อัปเกรดแล้ว อู้ข้างล่างมีอะไรต่อด้วยวะก่อนจะลงไปนั้นอุ๊ยเอ๊ะมันต่อกันหรือเปล่านี่เหมือนมันต่อกันแฮะโอเคถ้ามันต่อกันเดี๋ยวเราขึ้นก่อน บินขึ้น มันเริ่มลึกจนน่ากลัวแล้วเนี่ย ฮู้กลับมาแล้วจ้าบ้านของฉัน โอเคขาย อู้2,000เลยเหรอหูแพลตินัมก้อนละ100 diamond ก้อน250ได้มา2,700ครับโอ้ my god เงินเริ่มเฟ้อ พวกคุณ ผมขออัพครั้งหนึ่งนะดิว เรียบร้อย fully upgrade ครับผมแล้วก็อัพเป็น inventory ครับแล้วก็ jetpack ครับอันอื่นเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยอัพเนาะซื้อ lamp เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนี่เป็นไงล่ะอย่างเซียนโอเคประมาณนี้แล้วกัน เติมเลือดเติมอะไรให้ครบเต็ม full อะไรอะ warning you have saved the game for คุณไม่ได้เซฟเกมนานเกิน30 นาทีแล้วนะอย่าลืมเซฟก่อนอ่ะโอเคครับเซฟก่อน อ่ะ มีคำเตือนบอกด้วยว่าคุณอันนี้คือสว่านระดับสูงสุดแล้วผมมาดูกันว่าเราจะขุดไปได้ไกลแค่ไหนโอ้ย โอ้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 รูลึกจังวะ โอเค โอ้โหคุณ เหลวทั้งก้อน ดูดิโอ้โหดินสลายครับ เกะกะว่ะ อ้าว ไม่ได้อ่ะ โอเคไม่เป็นไร ก็อย่างดี อย่างนี้แย่ครับอย่างนี้บอกเลยลงยาก ตรงนี้มีของ มันนี่แบ็คครับผมได้แรม2เงินอีก257ครับ โอ้โหขุดสบายมากคุณมันแบบมันไหลปื๊ดเลยอ่ะ มันเหลวแบบเหลวเลยดินเหลวแบบขุดแรงมาก โอ้ยลาวาเยอะจังเลยล่ะ โอ้โหนี่ก็ลาวาอีกแล้วคุณ ยังไงก็ต้องใช้ระเบิด เคลียร์ลาวาออกอ่ะ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้อ่ะ งั้นเวลาเก็บแพลตินัมรอแล้วกันแต่งบ้านรอแต่งบ้านรอ เราแบตใกล้หมดค่อยขึ้น ลงมาที่ต้องให้คุ้มดิวะ ค่อยๆค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้น แต่งบ้านแต่งบ้านแต่งบ้าน โอ้สบายเลยอ่ะคุณดูดิผมขุดแบบเหลวอ่ะ โอ้สบายจริงสบายจริงนี่เลยนะคืออัปเกรดขั้นสุด โอเคแต่งขอบจะได้ขึ้นง่ายๆรอบหน้า ปล่อยพังไปนะไม่ต้องสนใจครับ ข้างบนหินโคตรเยอะเลยเนี่ย โอเค ปลาขาย 2,100 ขึ้นมาครั้งหนึ่งคือรวยเลยอะ โอเค ระเบิด อุ๊ยตังพอเหรอเอาแบบเอาอิเวนทอรี่แล้วกันนี่อัปเกรด ปลาครับ ลงกันเลยดีกว่าทุกคน รอบนี้เราต้องลงไปเคลียร์ข้างล่างให้ได้ผมจะลงไปให้ลึกกว่านี้ให้จงได้ อันไหนมันดูขัดหูขัดตาผมจะค่อยๆงัดออกนะครับเพราะว่า ตอนนี้เรามีความสามารถในการแบบว่าทำลายอะไรมั่วซั่วได้แล้ว อุ๊บ โอเค ดูจากที่เราลงมาตรงนี้เนาะ โอเคหย่อนไปครับ ตุ้ม ไปต่อได้แล้วลุย Diamond platinum อูร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย เอาอีกแล้วเหรอไปเลย ขุดเจอเท่ากับไปครับอุ้ยอะไรอะข้างล่างมืด แต่งบ้านก่อน หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ อันนี้คืออะไรอ่ะมันตันหรืออะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะ ติดแล้วกันเนาะอ่ะ โอ้โห เจอหินครับ เดี๋ยวนะอย่าบอกว่ามันตันแล้วอะ บ้าไม่น่าตันไป โอเคตรงตันอะไรแล้วสาระ แบตเตอรี่โล เดี๋ยวเพิ่งโลได้ไหมเนี่ย โอ้เพชรทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยอย่าเพิ่งโลได้ไหมเนี่ย แบตเตอรี่โลแล้วขึ้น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  ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ เฮ้ยพอปะเนี่ย เสี่ยวไม่พอมากเลย อึ๊บ ต้องรีบอัปเกรดแบตเตอรี่แล้วบ้างเนี่ย ขายที่ 3,500 คุณรวยแล้วอ่ะไม่รวยกว่านี้ไม่มีแล้วนะ นี่อัพแบตเลยครับรออะไรอ่ะอุ้ยตังพออัพ jetpack อัพครบไปเลยละกัน โอเคเงินเหลือแล้ว เงินเหลือทำอะไรดีอ่ะซื้อบ้านซื้ออะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหสบายแล้ว เงินผมเหลือแล้วครับตอนนี้ทุกคน เงินผมแบบว่าอัปเกรดทุกอย่าง full เรียบร้อยที่เหลือก็คือลงไปดู ลงไปดูข้างล่างแล้วว่ามีสมบัติอะไรรอเราอยู่ข้างล่างนี้ เรายังไม่เจอสมบัติอะไรเลยนะกุญแจเรายังไม่ได้ใช้เลยคุณ เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่ขุดเป็นแนวตรงนี้ได้เลยเหรอ แปลว่าหลังจากนี้คือเราไม่ต้องใช้เงินแล้วป่ะเราขุดแนวตรงเพื่อลงไปหาของข้างล่างนะทางนั้นอ่ะหย่อนรูไหม ไปครับขุดแนวตรงดิ่งทะยานสู่ห้วงนรกอเวจี มืด เฮ้ย มันขุดเป็นแนวตรงได้เลยเหรอแบบพอดีมันพอดีขาเราพอดีเลยอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ มีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนี่ครับ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ มันมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างล่างนี้คุณ โอเคดีใช่ไหม เราใช้ไฟไม่ได้นะประเด็นอ่ะ เอาวะ1 2 3
ตัวเอี้ยอะไรอ่ะ ตุ่นเหรอ โอ้ jetpack ใช้ไม่ได้โอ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 ้ วู้ฮู้ เดินมาใช้ไม่ได้ด้วย แปลว่าไงแปลว่าต้องมีอะไรของห้องนี้แน่นอน ไปแล้วโว้ย ต้องมีอะไรแน่ๆเลย เอาขวาแล้วกันขวาแล้วท้ายดี อุ้ยมีหลายตัวซะด้วย อู้เยอะเยอะ เยอะเยอะด้วยเอาไปแล้วไปแล้วจู้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่เกมขุดดินเฉยๆหรอ jetpack ยังใช้ไม่ได้ครับ ผมวิ่งมาไกลมากครับที่มันที่ไหนเนี่ย เฮ้ยสมบัติ อย่างนี้เลยเหรอ Cutscene ว่ะ Find the Treasure ครับผม อะ ว่างเปล่า ไม่เห็นมีสมบัติสักชิ้น โอ้ โอ้โดนกิน What? What? Cutscene ใหม่นะอันเนี้ยไม่ใช่ cutscene เปิดเกมด้วยนะ โอ้โห Achievement Mode Unlock ครับ คุณสามารถเล่น New Game ใหม่เพื่อไล่ล่า Achievement ได้ มันจะโชว์อยู่ในกระดาษของคุณ ก็คือต้องเริ่มใหม่วะครับเล่นใหม่ แกร้ายนักนะ
ไหนไปดูซิว่าในกาลาดเรามี achievement อะไรรอเราอยู่บ้าง โคตรหลายเลยเกมแม่งสรุปก็คือมันขายบ้านหลังนี้มาเพื่อให้คนขุดลงไปเป็นอาหารตุ่นเว้ย โคตรแสบอะ ไหน achievement long fall ตกไปมากกว่า4วิ ระเบิด100 ครั้ง Money Maker Special O ใช้เวลาน้อยกว่า30 นาที ตนมาสั้น ก็คือจบเกมให้ได้ก่อน30 นาทีงั้นเหรอโอ้โหยากอันเนี้ย โคตรร้ายเลย อะไรอะโซล่าพังอันนี้คือแอบ spoil เกมใหม่เหรอหรือว่าแบบเกมที่เขามีอยู่แล้ววะ แต่โคตรร้ายเลยคุณโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอยู่เกมที่มีชื่อว่า A Game About Digging A Hole นะผมเกมที่เกี่ยวข้องกับการขุดนะครับถ้าเกิดชอบนี่อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปอยู่ผมนายปริศเวชั่นนะผมถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไว้กลับมาเล่นกันต่อเนาะเกมนี้ มีโอกาสหรือเปล่าวะไม่มั่นใจแฮะ